สวัสดีครับ ห้องเรานะ
ห้องนี้ค่ะ ห้องนี้ ห้องนี้ค่ะ
ตรงนี้เลยนะ
ใช่ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยอยู่ต่อหน้ากันเลย จับมือขอโทษ
จับมือ
จับมือจับมือจับมือโอเค ไม่ติดใจแล้วใช่ไหม
ครับพี่สอง
โอเคจบกันได้ดี
อยู่ที่ตำรวจแล้วล่ะ
สามเอ็ดโอ้ยมันยงลูกน้อง
อ่ะเดี๋ยวเป็นเป็นเป็นที่เออเป็นที่พนักงานสอบสวนละเพราะว่าเรา อ่ะไปเจอร้อยเวรข้างล่างกัน
ใจครับแค่เรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับก็ตอนนี้คือคุยกันลงตัวแล้วขอโทษกับพี่ไปแล้ว
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่
อ๋อคือ มันมีการเหตุการณ์คือ ตั้งแล้วแบบว่าชนโต๊ะกันนิดหน่อยครับก็เลยเข้าใจผิดเพราะว่าพี่แกออกมาดูดบุหรี่ข้างหน้าไงพวกผมกำลังจะกลับแล้วเห็นเพราะว่า ตอนแรกผมก็คิดว่าพวกพี่แกจะมาอันนี้ก็เลยเข้าใจผิดกันแค่นั้นแหละครับไม่ได้มีอะไร
เห็นกรูลงมาจากรถนี่คือยังไงอะคะ
ก็คือเขาจะเข้าไปถามครับว่าพี่เขามาทำอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เลย ดื่มไปด้วยนิดหน่อยเลยอันนั้น เกิดความมันเน่นไปหน่อยหนึ่งครับพี่ใช่ครับจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว
ต่อหน้าแล้วอยากจะพูดอะไรไหมคะ
ก็ก็ขอโทษพี่อีกทีนึงแล้วกันนะที่อารมณ์มันชั่ววูบไปหน่อยครับที่พลาดพลั้งทำพี่เขาเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แค่แค่นั้นเลยจริงๆเหรอคะที่แค่เก้าอี้กระแทกกันแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
มีอะไรกระทบกระทั่งกันก่อนหน้าที่จะ
ไม่ไม่ครับในข้างในไม่มีครับ
อืม
ใช่
จากในคลิปก็คือพี่คือคนที่เปิดกระจกแล้วก็ถามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
ครับ
ตอนนั้น
แล้วตอนตอนนั้นที่ถามไปพี่ได้ตอบอะไรไปไหมครับ
ก็บอกว่ามาออกมาดูบุหรี่ครับ
ตอนนี้พี่พี่หนึ่งยังติดใจอะไรอยู่ไหม
อ๋อไม่มีครับอภัยให้กันหมดแล้วครับคุยกันเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะก็คือเคลียร์กันลงตัว
ลงตัวแล้วครับ
แล้วตอนนี้อาการบาดเจ็บตอนนี้เป็นเป็นยังไงบ้างครับอัปเดต
ก็เดี๋ยวรักษาตัวต่อครับวันที่สองวันนี้หมอนัด
อืมเห็นแฟนที่บอกว่าเอ่อเวลานั่งขับมอไซค์มันยังมีแบบ
อ่ะแป๊บๆข้างหลังครับ
แบบแบบ
นิดหน่อย
พี่พี่พี่หนึ่งติดใจไหมกรณีที่พี่เขาบอกว่าลงมือคนเดียว
อ๋อไม่ติดใจครับไม่เป็นไรครับเคลียร์ลงตัวแล้วครับคุยเรียบร้อยแล้วครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ให้ข้อขอขออภัยก็ยินดีให้อภัยหมดแล้วครับขอโทษให้อภัยหมดแล้วครับ
แล้วอย่างเมื่อเช้านี้เห็นว่ามีมีมีทางผู้ใหญ่โทรมาหาตอนเช้า โทรมารอบหนึ่ง
อ๋อโทรมาว่าจะมาวันนี้ครับแต่ท่านมาไม่ได้ท่านโทรบอกว่าท่านมาไม่ได้ท่านติดท่านติดประชุมด่วน
อ๋อแล้วท่านว่าไงบ้างครับท่านคุยกับพี่ว่าไงบ้าง
ครับผม ก็ก็กราบขอโทษแทนด้วยอะไรเงี้ยครับขอโทษด้วย
โดนโดนตั้งกี่ ที่โดนแจ้งที่ตำรวจแจ้งเราอะค่ะ
อ๋อก็
ก็เดี๋ยวไปรับทราบข้างล่าง
ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นให้การอันนี้เป็นการเจรจาเดี๋ยว
ค่ะ
ข้อหาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวพนักงานสอบสวนเขาก็จะไปดำเนินเดี๋ยวน้องก็จะลงไปรับทราบข้อกล่าวหา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องพฤติการของคดีทางนี้เขาก็ยืนยันไปตามที่เคยให้การกับพนักงานสอบสวนไว้แต่ทางนี้เขาจะใช้สิทธิ์ในการให้การยังไงก็สุดแล้วแต่แต่เรื่องของการเยียวยาเนี่ยทางนี้เขาไม่ติดใจละแต่ส่วนเรื่องของคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนดำเนินไปตามขั้นตอนของกฎหมายครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ แนวทางจะยังไงต่อคะทนายในเมื่อแบบว่าเออเหมือนการคำให้การเหมือนจะแย้งๆกันอยู่นะคะ
คำให้การแย้งไม่แย้งนี่มันเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาที่เขาจะให้การเขาจะให้การหรือไม่อย่างไรก็ได้นะตามกฎหมายแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าตอนนี้เขาปรับความเข้าใจกันได้
อืม
แล้วเขาก็เป็นลูกผู้ชายพอที่ผิดแล้วกล้ายอมรับผิดแล้วก็กล้าขอโทษนะทางนี้เขาก็มีน้ำใจในเมื่อว่าทางนี้กล้าขอโทษเขาก็กล้ายกโทษให้แต่เรื่องคดีก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายครับ
อืม ค่ะก็ว่ากันไปตามขั้นตอน
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เรารบกวนไว้